ช่วงนี้หากเพื่อนๆต้องการที่จะเปิดห้องประชุมออนไลน์ผ่าน Line เราสามารถจะทำได้อย่างนี้ครับ เข้าไปเปิดที่แอปพลิเคชัน Line ขึ้นมานะครับ แล้วไปที่เมนูแชท แล้วไปที่เมนูในการที่จะเปิดห้องขึ้นมานะครับ แล้วเราคลิกสร้างห้องประชุม เราก็จะให้ห้องประชุมขึ้นมาใหม่นะครับหนึ่งห้อง เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อห้องประชุมโดยคลิกไปที่รูปปากกานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อห้องโดยเข้าไปลบชื่อนะครับ เขียนว่าการประชุมเรื่องอะไรนะครับ โอเค แล้วก็บันทึก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเริ่มห้องประชุมโดยการกดเริ่มนะครับ เราสามารถเข้าร่วมแบบเปิดกล้องนะครับ ผมเข้าร่วมแบบเปิดกล้อง ส่งลิงก์ห้องประชุมให้กับเพื่อนๆหรือเชิญนะครับ โดยกดไปเชิญเพื่อนๆที่ Line ได้เลย นะ แล้วก็แชร์ไปนะครับ กดแชร์ไปเลยครับ เพื่อนๆก็จะคลิกลิงก์ที่ได้เนี่ยจะเข้ามาร่วมประชุมกับเรา